นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไม่ประมาทดีที่สุด
ครับ
นะคะ ค่ะมาปิดท้ายกันในเรื่องของการเดินวิ่งรณรงค์ป้องกันปัญหาหมอกควันและไฟป่าค่ะ โดยสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลรณรงค์ป้องกันปัญหาหมอกควันและไฟป่า Run for Anti-Smog สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองเขียวภายในสวนสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศลรณรงค์ป้องกันปัญหาหมอกควันและไฟป่า Run for Anti-Smog สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ โดยมีนายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลประชาชนนักเรียนและนักศึกษาจากทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สี่พัน คน
กิจกรรมดังกล่าวครับจัดขึ้นโดยสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแสดงเจตนารมณ์และความตั้งใจในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในทุกพื้นที่ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้ความร่วมมือของประชาชนทุกคนตั้งแต่ในระดับหมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอและในระดับจังหวัด รายได้จากการจัดกิจกรรมจะนำเข้ามาสู่กองทุนรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าระดับอำเภอและระดับจังหวัดซึ่งในครั้งนี้ได้มีการมอบเงินให้กับทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ อำเภอละ ห้าหมื่น บาทเพื่อนำไปบริหารจัดการและดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในแต่ละพื้นที่อีกด้วยครับ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินรณรงค์เพื่อป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่า
ครับ
นอกจากจะมีการเดินรณรงค์แบบนี้แล้วนะคะ เขาก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะ เพราะว่าจำนวนคนมาร่วมงานกว่า
ครับ
สี่พัน คนเนี่ย ถือว่าได้ไปท่องเที่ยวในจุดต่างๆโอ้โห
ใช่ครับก็ถือว่าได้สัมผัสเรื่องของอากาศในพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะครับรวมถึงสถานที่
กิจกรรมในพื้นที่จังหวัดลำปางกันนะครับ จังหวัดลำปางประกอบพิธีบูชาพิธีสังเวยและพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครลำปางครับ ที่ศาลหลักเมืองหน้าศาลากลางจังหวัดลำปางหลังเก่าภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางนะครับนางสาวนิตยาพงพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีบูชาพิธีสังเวยและพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครลำปางโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆและประชาชนเข้าร่วมในพิธีครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงามตลอดจนประชาชนทั่วไปได้ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมจารีตประเพณีในการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนในจังหวัดลำปางที่จะได้ทำเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่สมัยโบราณในห้วงก่อน ในห้วงก่อนขึ้นพุทธศักราชใหม่ประกอบกับจังหวัดลำปางค่ะได้ดำเนินการจัดงานฤดูหนาวและของดีนครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางจึงได้จัดพิธีบูชาพิธีสังเวยและพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครลำปางเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามและให้เป็นไปตามจารีตประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาค่ะ กรรมดีๆที่จังหวัดลำพูนค่ะจังหวัดลำพูนค่ะจัดพิธีถวายเครื่องสักการะล้านนาในงานวันพระแม่นั่งเมืองเทิดพระเกียรติพระนางเจ้าจามเทวีปฐมกษัตรีของนครหริภุญชัย ที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีถวายเครื่องสักการะล้านนาในงานวันพระแม่นั่งเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและแสดงความกตัญญูรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระนางเจ้าจามเทวีปฐมกษัตรีของนครหริภุญชัยที่ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ภายในงานมีการจัดขบวนแห่เครื่องสักการะแบบล้านนาเดินเข้าสู่ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีจากนั้นประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะแบบล้านนาแด่พระนางจามเทวีโดยมีอาจารย์พงเทพมนัสตรงประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนเจ้าพิธีอัญเชิญเทวดาห้ามคำอัญเชิญพระนางจามเทวีลงมารับเครื่องราชสักการะ จากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หัวหน้าส่วนราชการเจ็ดท่านจุดเทียนบนสัตภัณฑ์กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สมทานเบญจศีล พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ ถวายสังฆทานและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา เจ้าพิธีกล่าวคำบูชาถวายเป็นราชสักการะพระนางจามเทวี ตามด้วยการฟ้อนเล็บถวายราชสักการะพระนางจามเทวีของกลุ่มต่างๆนับพันคนที่มาร่วมฟ้อนถวายพระนางจามเทวี และก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นจากชมรมต่างๆให้ได้รับชม